สวัสดีค่ะ
อ่ามีแซ่บเวอร์
วันนี้เราก็มากินส้มตำนะคะ
ล่มออกไปได้ไหมไปเลย
พอแล้ว แค่นี้แหละ
ไปเลยมันเห็นลมมันเห็นลม
กินลมชมวิว
กินลมชมวิว
ชิลๆกับส้มตำ
อ่ะ
วันนี้เราก็ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะคะ เมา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 
ตอนนี้หิว หมดเว้ย ไปกินตำบักหุ่งจ้า ส้มตำ อูด
อ่ะจานของยาย
หมึก
ใช่ กินก่อน
อืม
ตำลาวของเธอ
เจ๊น้อยตลาดพันทองหน้าตลาดพันทองจ้า
ยายน้อยก็ทำอร่อย
อืม
เอ๊ะ คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คอยดูมั้งอะ
อืม มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ คนดูตอนนี้2 คน มาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นตาแซ่บเวอร์ แซ่บไม่พอ
ส้มตำยายน้อย อร่อยจ้า
นะคะ อยากกินส้มตำ วันนี้มาช้าหน่อย
อ่า
วันนี้ไลฟ์สดนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวว่าอารมณ์ออกดีกว่า แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่สวย
สวยเก๋ดี ฮะ
มันไม่เห็นข้างหลัง
โอ้ยยังไงตำแซ่บ
อืม อร่อยอร่อยอร่อยจ้า
สวัสดีค่ะคนรับชมตอนนี้
อืม
เนี่ยคนรับชมใครคะเนี่ย มานะคะมากินข้าว ข้าวแรงอ่ะ นี่ใช่ไหมที่มึงไปซื้อมา จะชิม
กินส้มตำไล่โควิด
อันนี้คือ ชุติมา นาคูเหรอ สวัสดีค่ะกินส้มตำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์แล้วได้ไลค์แล้วเห็นไหมได้ไลค์แล้ว
กินกันเด้อจ้า อืม
ขอบคุณนะคะสำหรับไลค์สำหรับหัวใจนะคะ เหนียว
ว้าว
สวัสดีค่ะเจ๊ปาหลังวัดโคก กินส้มตำกันค่ะเจ๊
ส้มตำจ้า
ทานส้มตำกันค่ะพี่ปา อร่อยอร่อยค่ะ น่าอิจฉาคนข้างๆป้านี <laughs> พี่ปาบอกว่า น่าอิจฉาคนข้างๆป้านี
ว้า กินนำกันนะจ๊ะ
กดหัวใจให้พี่ปา เผ็ดมากค่ะ จะแซ่บ
สตอจ้า
พี่ปาฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่เห็นตำส้มตำ
พี่ปาเหรอ
อืม เห็นน้ำมันบอกว่าอร่อยแล้ว
อ่ะพี่ปาขายส้มตำอ๋อหน้าบ้านแม่
อืม
นี่ใครดูอีกแล้วเนี่ย
อ่า
ปลาตำแซ่บ กับข้าวอร่อย ส้มตำก็ของยีน้อยหน้าตลาด ให้เครดิตโดยเจ๊น้อยนะคะ
อืม สุมาลี ตลาดพันทอง
สวัสดีคนที่เพิ่งเข้าดูมาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ
อ่า
สวยมันไม่สวยนะ
อืม
อื้อหือ ยายฟันดีมาก กินหมึกอะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะเนี่ย ดูไลฟ์สดนี้ระวังหิวนะคะ อืม
สุดยอด
หมึกทอด ของโปรดยายเขาเลย เสียงรถโรงพยาบาลอีกแล้ว วันนี้นะคะ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มันก็นะ อยู่บ้าน หาอะไรกินที่บ้าน
คิดฮอดนาก็ส่งไลน์หากัน
หยุดเชื้อ หยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหม
มันเพลงเขาร้องอ่ะ
ว่า
คิดฮอดนาก็ส่งไลน์หากัน
อืม
อยู่เฮือนไผเฮือนมัน คิดฮอดนาก็ส่งไลน์หากัน เพราะว่าโควิดไง อืม ส้มตำไม่ยันน้อยมันคือคักแต่ว่า
ชอบรสชาติส้มตำอย่างเงี้ยมันนาวดี แต่หนูชอบสั่งตำนี่นะกินตำถั่ว กินแล้วตำถั่วแซ่บ สวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่ น้องปลาจะขายดีจ๊ะ
พี่ปายายบอกว่าเมื่อไหร่จะขายส้มตำค่ะ
น้ำมันก็ไปกินอยู่เรื่อย
อืม
ลูกสาวก็ไปกินเขาว่าอร่อยดี
ตอนนี้ ไก่ก็ไม่ได้ขายเนาะ
อืม
แซ่บ อือหือ อืมอากาศดีทุกคน
จ้าจ้า
เอ้า พี่นีกินหน้าอร่อยมากค่ะ
จ้า
พุติมา ป้านีกินอะไรก็อร่อยไปหมด <laughs> สวัสดี
มาเด้อ
สีนวลทองรักษาญาติ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูลืมเลื่อนโพสต์ <laughs> เลื่อนขึ้นหนูเลยมองไม่เห็นคอมเมนต์
มากินน้ำกันจ้า
บอกป้านี คนละปลาแล้ว
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ยายเขาพูดถูกแล้ว ร้านที่พี่ปาชอบ ร้านที่พี่ปาชอบไป ยืนอยู่อ่ะตรงฝั่งตรงข้ามบ้านน้าต้นอ่ะ ร้านส้มตำร้านนั้นอ่ะ ที่มีไก่ย่างด้วยอ่ะ แล้วหม่อนเขาไปกินร้านนั้นเขาบอกอร่อย
อืม
ป้าอะไรนะที่ขายอ่ะ
ผู้ชายแค่ตัว
ตรงบ้านที่มีตู้ซักผ้า
อืม
ส้มตำเขาแซ่บ แต่ไก่ขึ้นชื่อที่สุดไก่บ้านพี่ปาคือเลิศสุด ไก่ย่างนะ ต้องให้ พานทองไม่มีใครเทียบได้แล้ว <laughs> โอ้ย
เด้อ
มาเด้อค่ะ อ๋ออ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะคนดู3 คนตอนนี้ กินส้มตำกันนะคะ เผ็ดอยากกินนะเผ็ดแต่อยากกินปูมากเลย
รีบกินกลัวฝนจะมา
เมื่อวานฝนก็ตก ปู มันชอบกินปูมาก เลิศ
อร่อย แครอทกรอบๆแช่เย็นๆให้กินเนี้ยอร่อยมากๆ
ป้าบัวคนสวยอ๋อ ร้านป้าบัว
ป้าบัว กินส้มตำมันจ้า
ไม่ใช่ร้านต้มตำร้านป้าบัว
ส้มตำร้านป้าบัวไหนป้าบัวร้านแก๊สไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อือหือ ร้านใหญ่ๆหน้าวัดโคกอ่ะนะ
ไม่ใช่คนที่ขายส้มตำมาชื่อป้าบัว
อ๋อเหรอ
อืม
อะไรวะ
ตอนนี้ไม่ขายแล้วไม่เห็นขาย <laughs> หลายวันแล้ว
อืม
แซ่บกระหมวนเนี่ยส้มตำ
โอ้ย
แซ่บค่ะ นี่คืออะไร โอเค
อืม
บรรยากาศดีๆนะคะแต่มันจะย้อนแสงไปหน่อย คุณยายเขาอยากได้วิว มันต้องหันทางนี้
ลองเอาลมออกสิแป๊บเดียว
อ่ะเดี๋ยวจะลองเอาร่มออกให้ยายเขา
อืม อ่ะ อืม อ่ะ
ออกยัง
ไปแล้ว
เป็นไง
มันก็ดี
ว้าย
เอายกขึ้นไปอีกบ้า อ่าอ่านะ มันจะย้อนหน่อยก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนจะมาไลฟ์สดกันใหม่
อยากกินหัวแครอท กินบังเด้อพี่น้องไอ้แซ่บไปดิ
อ่ะกินให้เขาดูใกล้ๆโชว์ เป็นไง อ่ะ โอ้ยเสียงเนาะ
ใกล้ๆเลย
อ่ะ
หน่อยนะ
โอ้โหเป็นคนที่กินผักเก่งมากอ่ะ อ่ะ
เป็นต้นวาสนาหน่อย
อ่ะจะโชว์ต้นไม้ เออ อ่า
เอาเรียก
อ่าซูมเดี๋ยวซูมให้อ่ะกิน โอ้โห อ่ะอีกอีกอีก อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวคลิปมันยาว
เอาเรียก
โอเค เยี่ยมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะไว้พรุ่งนี้จะมาทำคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ